ร้าน FDz Shop ร้านบริการรับเติม Robux rate ดีสะดวกซื้อง่าย นอกจากนั้นนี่ยังรับกด game pass map ต่างๆอีกมากมาย ลองเข้าไปเช็คดูสิครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลย เอาละครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Anime Fighting Simulator นะครับผมก็อ่าสำหรับอัปเดต สิบหก มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสรุปอัปเดตกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็สำหรับอัปเดตนี้เนี่ยจะเป็นอัปเดตของสลามนั่นเองนะคุณผู้ชมเออก็คือไอ้เกิร์ชั่นนี้ต้องเป็นสลามอะไรสักอย่างนะผมลืมแล้วโอเคก็ทางด้านของอัปเดต สิบหก นะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมโอเคอันดับแรกเลยนะครับผมสลามี่สลามี่ <laughs> สลามี่ Island นะครับผมเกาะใหม่นั่นเองเนาะ ต่อไปก็คือ สิบหก New Fighter นะครับผมเออก็ปกติอยู่แล้วนะอันนี้นะครับผมมีตัวใหม่ fighter ใหม่มานะครับ ถัดไปอันที่สามนะครับผม passive ใหม่ สี่ อันนะครับผม passive ใหม่ สี่ อันเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของ Leader นะคุณผู้ชมที่มันเป็น passive เหมือนเป็นรูปมงกุฎนะสำหรับ passive นี้เนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำอะไรได้นะครับผมเนี่ยฮะ เห็นไหมคุณผู้ชม Leader เห็นไหมมันมีทั้งหมดเนี่ยสี่ขั้นเลยนะครับผมก็คือ อ่าอันนี้ขั้นแรกใช่ไหมหนึ่ง อ่า Leader หนึ่งนะ Leader สองนะครับผม Leader อ่า Leader สามนี่นะครับผมไม่ใช่สี่ขั้นมีแค่สามขั้นนะครับผมก็จะมีทั้งหมดสามขั้นนะของ Leader นะฮะแล้วก็อันใหม่เนี่ยจะเป็นทางด้านของ Passive S อันนี้นะครับผมเออก็เป็นรูปเป้าเนาะอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำอะไรได้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผมอ่าส่วนอันอื่นก็ไม่น่ามีอะไรเนาะหมดไปนะครับผมสำหรับเรื่อง Passive เนาะส่วนถัดไปก็คือ New Upgrade นะครับผมอัปเกรดอันใหม่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของ อ่าเขาเรียกอะไร quest นะครับผมก็คือที่เราต้องไปทำ quest นั่นแหละเนาะเพราะอันอื่นเนี่ยผมไม่เห็นแล้วนะว่าว่าว่ามันมีอัปเกรดอะไรนะครับผมอันนี้นะครับผมเก็บห้า fighter จากสลามิแลนด์เออน่าจะเป็น quest นี้นะคุณผู้ชมที่เป็นอัปเกรดใหม่นะฮะ ก็จะได้ที่เก็บอ่ากระเป๋าเพิ่มนั่นเองนะครับผมอันอื่นก็เหมือนเดิมเนาะส่วนถัดไปนะครับผมจะเป็นทางด้านของตู้ Robux นะครับผมตู้ดาว Robux เนาะที่ด่านของวันพันแมนนะครับผมโอเคเราไปดูซิวันพันแมน นะฮะมีการเพิ่มตู้ Robux มานะคุณผู้ชมก็จะเป็นทางด้านของตู้นี้เลยนะครับผม อ่าสายเติมก็มาสุ่มลองดูกันได้นะครับโอเคส่วนถัดไปนะครับผมก็จะเป็นอาการแก้นะครับผมสำหรับตัวบอสนะคุณผู้ชมบอสเนี่ยจะไม่ spawn แบบมี Tiny แล้วก็ Giant แล้วนะครับผม เออก็ถือว่าค่อนข้างดีนะบอสบางตัวเนี่ยแม่ง spawn แบบมี Giant มี Tiny อย่างเงี้ยตีกว่าจะตายนะครับผมโอเคอย่างสุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะครับผมเป็น bug fix ต่างๆนะครับโอเคเรามาดูด่านใหม่กันดีกว่าคุณผู้ชมเออด่านใหม่นี่นะครับผมที่เรารอคอยใช้เงินทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบห้าทีนะครับผมเจ็ดสิบห้า trillion นะในการเปิดนะครับผม อ่าไหนดูหน่อยซิ ว้าดูค่อนข้าง ทำไมมัน <laughs> ทำไมมันมันแปลกๆวะ <laughs> มันดู ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยนะความคิดผมนะครับผมเออบางคนอาจจะมองว่ามันสวยก็ได้นะแต่ผมรู้สึกมัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเออรู้สึกมันแปลกๆนะฮะเออแต่ข้างหลังเนี่ยทำพอได้อยู่นะเออแถวแถวหลังๆนะครับผมแต่รู้สึกแบบเกาะมันก็ต้อยเดียวเองนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับเกาะใหม่นะคุณผู้ชมแล้วก็หน้าตาของบอสนะครับผมเนี่ยฮะบอสใหม่นะครับผมบอสหลักเนาะเลือดเป็นคิวเลยเฮ้ยโอเค ค่อยตีแล้วกันนะ <laughs> ก็คิดว่าประมาณนี้คุณผู้ชมไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันคุณผู้ชมเออก็เดี๋ยวขอไปนั่งเปิดตู้ก่อนเนาะโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีนะครับ